สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง <laughs> วันนี้จะมารีวิวของเล่น คุณแม่นั่งหัวอยู่
อย่าแกะของเล่น อย่าแกะของเล่นให้ให้เขาเจ้าเบิ่งก็แกะ
เป็นของเล่น เอาเบิ่งว่ามันสิโดนลิขสิทธิ์บ่
บ่ต้องบอกอยากแกะก็แกะไปเลยบ่ต้องเว้าดู
เออ แกะทางนี้เด้อทุกคน อันนี้เฮ็ดกับข้าวให้ตุ๊กตากิน อืม
มันคือของเล่นเอาไว้เฮ็ดอิหยังแนวเฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดแบบมันจริงๆ มันสิบ่เป็นแบบเอาไว้เฮ็ดเดโคเฮ็ดหยังบ่หนูคิดว่าบ่แม่นให้ตุ๊กตาดอก
มันคือของเล่นอิหยังล่ะ
มัน
มันคืออิหยัง
บ่รู้สิอธิบายจั่งใดเป็นเหมือน ดี ไอ วาย เหรอพูดง่ายๆทุกคนบัดนี้แกะได้แล้วลืมบอกหนูอยากได้มาม่าที่อยู่ทั้งห่อเลยหาลูกบอลหนักหนักมา
มันคืออิหยังเอานี่ออกในที่ละสะใหญ่อยู่นี่
อ่ะลงพื้นก่อนเด้อเบิ่งแล้วสิแม่นมาม่าบ่
อิหยังได้อิหยัง
เหมือนที่ใส่เค้กอะนี่ก็คือ
ได้อิหยังมา
อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะตามที่หนูเคยเห็นในคลิป YouTube ผู้อื่น โต๊ะ
อืม
อันนี้ก็
อิหยังนี่
เครื่องมือหนูบ่อยากเบิ่งเพราะว่ามัน
คู่มือ
คู่มือเออ
อืมบ่อยากเบิ่งแล้วสิรู้ได้จั่งใดว่ามันเฮ็ดจั่งใด
โอ้บ่แม่นอันนี้เบิ่งว่าได้อิหยัง
เออเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งมาเฮ็ดก่อนมีได้อิหยังแหน่มันมีจักถุงมีอิหยังแหน่ใส่เบิ่ง
มา มี สี่ถุง
เอออิหยังหั้นขาวๆอยู่หั้น
อันนี้ คือโอ้ห้าถุง
เออ
คือแนววางเค้กบ่ทุกคน วางไว้ทั้งโต๊ะ
อืม อืม
แกะแพ็คสีเขียวก่อน ไม่รู้ทำไม สีมันงามอุ้ย
สีเขียวหรือสีน้ำเงินได้อิหยังสีเขียว
หนูคิดว่าบ่แม่นมาม่าแล้วล่ะ อันแนวคีบกับอิหยังนี่
มาถาม
อุ้ย
หั้นใดมีอิหยังอยู่ถุงนำหั้น
โอ้แนวปาดเค้กบ่คือบ่
มีดบ่
คือมีเท่ๆ
แกแดแกแดว่าซั่นว่า
เอาเอา อันนี้ออกก่อนวันนี้แกะถุงสีฟ้าเออคือว่าคีบคู
อืม
คือให้ตัดกลมจังซี่วะเอาสีกจังซี่ก็ได้ดอก
อิหยังล่ะ
ไอติมวานิลาเออแปลว่าไม่ได้มาม่าว่าไปยัง
บ่เป็นหยัง
ทุกคนเราเจออีกถุงหนึ่ง
ตกลงมีกี่ถุงกันแน่
หลายถุงแกะถุงบาง
อิหยังอีกวะ
ครัมเบิลมันเป็นคือถุงขนม
อืม
มันมีอหย่างอยู่ข้างในแกะถุงใหญ่เด้อบาดนี้จ้ะ ถาดวางเค้กแบบนี้นี่อย่างว่าเป็นถาดวางเค้กจ้ะ
อืม
สีฟ้า
ต้องหน่อยตกปอกแตกแป๊ก
บัดนี้สิแกะถุงเหลืองถุงที่สาม
อันนั้นก็เหลืองบ่หมองหนึง
อืม
อีหยังอ่ะ อีหยังล่ะ
สตรอเบอรี่กับวิปครีมให้ดูจากข้างหลังเห็นดีกว่า ตาแท้
เออ ถุงสุดท้ายแล้วบ่นี่
ถุงสุดท้ายก็สิเป็นเค้กเออ
เดาออกแล้วบอกว่าได้อีหยัง
คือหนักแท้เค้ก
อืม
ฉันพอกล่องมันหนักเนาะนี่เด้เปิดเปิดให้เบิ่ง
มันเป็นจั่งใดเค้ก อืม
แกะออกมาได้แล้ว <laughs> บาดนี้มันแกะยากนี่ <laughs> นี่เด้เค้กคือแผ่นเหลืองๆเลย
เหมือนชิฟฟ่อนเค้กไหม
ใช่วาง ทุกคนอันนี้คือเป็นวิธีทำของเมิดสุอันเลยเบิ่งแล้ว
อืม
หนูขอโอ้ย เน่าแท้หนูขอเบิ่งก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง บัดนี้สิเริ่มเฮ็ดแล้วจ้ะ
อืมเอาเฮ็ดหยัง
หนูคิดว่าวางอันนี้ไว้นี่นี่ก็ดีให้มันบ่เหี่ยออก
อืม
กอก
ใส่อิหยังอีกบาดนี้
บัดนี้ ตั้งแนว ตั้ง
ฐาน
แม่น มันเอียง
ใส่ เออ
<laughs> แล้วก็ซีลกระดาษที่หนูว่า
อ่าฮะต่อไปเอาอิหยังใส่บัดนี้
ต่อไปก็เป็นเค้ก
อืม
เค้กวางทางไหนทางนี้
ทางใดก็คือกันล่ะลูกเดี๋ยวก็ต้องปาดครีม อืม
ตอนนี้
เฮ็ดหยังอีก
ต้องปาดครีม
อืม
อันนี้คือสารที่ต้องปล่อยให้มันแห้งในแดดจ้ะ
อืม
ให้มัน
เฮ็ดจั่งใดอีกบัดนี้
แทนแทนนี่คือ
มันเป็นครีมอีหลีบ่ให้เพิ่นเบิ่งดูล่ะ
อุ้ยเหม็น <laughs> มันใหญ่
เอามันย่อยเอามันย่อยบ่ใส่เอามีดมาปาดเบิ่งดู
มีดเอา
เอาปาดต้วยไป โอ้
ต้องปาดข้างบนเพราะว่าเบิ่งเราต้อง
เออเอา
ท่านะ
หาแต่แนวมาเล่น เอาไปนี่
บ่แล้วง่ายดอกมันเหมือนขอ
อืม
อนุญาตวางลง
อืมเอา ใส่หยังอีกบัดนี้
ต่อไปใส่เม็ด crumble ขางๆจ้ะ
อืม้ คืออิหยังบุล่ะ อืมได้ละไปเอาเทใส่นี่สิเฮ็ดหยังเอาบ่
มันเป็นหู เทใส่กระดาษ
เอาเทใส่นี่เทใส่นี่เอาซั่น อืมโอ้เป็นตาแซ่บแท้เบิ่งดู นี่ใส่ละกล่อง
นี่เลย
อืมเอาเอาใส่
วันนี้ต้องเอามาโปะค่ะโอเค
โอ้ยคือขิวแท้ เอาใส่แต่ทั้งข้างมันบ่เอาใส่แต่ทั้งข้างมันบ่
โอ้ ยิบ
อีหล่าก็เอียงโอ้ยอีหล่าก็เอียงที่ฟงหน้าฟงหลังอยู่เอียงเอา หยิบมาหยุมๆคูใส่ไปเรียงทีละเม็ดซั่นบ่แล้วดอกลูก หยุมใส่ เออจั่งซั้นล่ะ
คูหมดแล้วล่ะ
โอ้ยสิเป็นเค้กบ่ล่ะ
ได้เหรอ
อืมเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
โอ๊ย
มันคูดีหลาย อืม โอ้ยเหลือแต่ว่าอยากเล่น
โอ้ ยเนาะ
โอ้ยเนาะเอาขวมหมดแล้วอย่าให้มันถือข้างหน้าเด้อมันถือแต่ข้างข้าง
น้อยหน่อย
จักมันยังเว้ย พูดน่ะเสียไปใส่หมดละอัน เม็ดโคโลเคเลหั่น อ้าวควม
ตุ๊กตาไม่ได้กินดีดอก
จักไปยัง โอ้ย เป็นผู้ค้าก็บ่กินละแบบนี้ แล้วไปนี่
บ่แล้วง่ายเนาะ
บ่แล้วง่ายดอก ค่อยเฮ็ดหยังอีก
วันนี้สิโปะสตรอเบอรี่กับครีม
อันนี้ครีมมันหายหมดแล้วเอานี่ไปโปะเด้ซันสตรอเบอรี่บ่อยู่เด้
จ้า
เห็นบ่
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งของเขามันคืองามแท้
มันของเขาคืองามแท้เบิ่งเจ้าของเฮ็ดแหน่หัวสะอุกสะอุยอยู่บ่แล้วจักเทื่อจักแม่นหยัง
แล้วครีมอยู่ไสล่ะบาดนี้
พูนว้าควม เอาขึ้นแม่ โอ้ยบ่ได้กินดอก
บ่
ให้หมากิน <laughs> มันคือเอียงเนาะ เนาะเม็ดบักถั่วใส่ทางใต้เด้อหั่น คาแต่หัวอยู่นั่นแล้วแล้วสิบ่แล้ว เอาเร็วๆ
เออ
ค่ำมืดปืดตา บ่แล้วเทื่อยากแต่นำของเล่น เฮ็ดหยังบาดนี้เอาอิหยังใส่คือบ่ปาก
หยิบ มันหยิบบ่ขึ้น
เอามือหยิบโลดนะมีอิหยัง
หยิบสตรอเบอรี่
สตออะไร
สตรอเบอรี่
อ๋อใส่เออแล้วโลดเอามือหยิบมาคีบอิหยัง
อืม
เขาเอาอันใดวางตรงกลางก่อนบ่แม่นบ่มันค่อยสิได้รู้ว่าอ้อมจั่งใด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เม็ดอิหยังล่ะเอาให้เพิ่นเบิ่งได้เป็นหยัง
เม็ดเม็ด ครีมวิปครีม
ครีมนี่ คือเม็ดดินสอพองนี่ล่ะเอาไปโปะหน้ายามสงกรานต์แม่นบ่ เอาเอาใส่ลงไป อืมโอ้ บ่กินหัวมันละ
พ่อพอดีสตรอเบอรี่
ก็อย่าวางติดกันติล่ะลูก
โอ้ย
เขาบ่ได้วางติดกันเด้อมันไปจุ่มอยู่แหม
โอ้
โอ้ซั่น <laughs> จักมันยังเว้ย อืมผู้หน่วยหนึงคือจมอยู่ทางใต้ <laughs> เอาข้าแต่หัว ตอดมา
ไม่มีเม็ดอันนั้น
ยังอีกสองอันใส่ไปเลยนะพอดีแล้วนะห่างๆกันในจักหน่อย อันขวดนี่เอามาไว้เฮ็ดอิหยังนี่
อันนี้หนูก็บ่ฮู้คือกัน
เขาบ่มีบอกขายอยู่นั่น
แท้แด้
ถ้าแดเป็นจั่งใดยกให้เพิ่นเบิ่งดู ยกไปใกล้ๆ
แล้วก็เบิ่งรูปเขา
บ่แม่นของเขา เนี่ย งามแท้ของหนูเป็นจั่งใดยกไปใกล้ๆ ขวมซะเนาะ
โอ้ยขวบแล้ว <laughs> ขวบแล้ว โอ้ย
นั่น เอามาวางมาวางไว้นี่มาวางเออเอาแล้วก็ปิดฝาบัดนี้ไปขายปิดฝาคว่ำจะได้
มันมันติดข้างบน
เอา
โอ้ย
โอ้ย
หนูหนูฮู้แล้วเม็ดอันนี้มันเอาไปเฮ็ดหยังเอามันไปห้อยทั้งต้นคริสต์มาสเห็นบ่นี่
เอาหยัง โอ้ติ อืมวันนี้ก็ห้อย
อ๋อบ่บ่มันเป็นเคยเห็นบ่ร้านอาหาร แฟนซีเขาจะมี
อืมนั่นละเอาความบัดนี้แล้วแล้วสวัสดีจ้าหมดเวลา
ที่ถือ
อืม เอาบอกเพิ่นก่อนลืมบอก
ลืม
ตกลงมันคือของเล่นอีหยัง
มันก็เป็นเหมือนของเล่น ดี ไอ วาย มาทำเอง
มันอยู่ในก้อนลูกบอลเซอร์ไพรส์แม่นบ่อันให้ให้เซอร์ไพรส์
แมน ใช่เห็นไหมอันนี้จะมีมาม่าสิมีอย่างจริงๆหนูอยากได้มาม่ามันสิมีเค้กมันสิเซอร์ไพรส์ออกมาบ่ฮู้
มีแนวกินน่ะมีแนวกินอยู่ในนั้น
แม่น มันอยู่ร้านนะมันมีของบ้านเครื่องเครื่องเฮ็ดน้ำนะเห็นเครื่องเฮ็ดชาไข่มุกพร้อม
อืม
เอ่อ
เฮ็ดขนมเฮ็ดแนวกินเฮ็ดเครื่องดื่ม
เฮ็ดขนมแม่น เฮ็ด อัน deco ให้บ้านด้วย
อืมก็เฮ็ดเกี่ยวกับบ้านนำ
แม่น
คือเราบ่รู้ว่าข้างในสิมีอิหยังดอกคันสมมุติเป็นอาหารก็สิมีพวกแฮมเบอร์เกอร์พวกอั่นก๋วยเตี๋ยวพวกอั่นอิหยังหลายอย่างจั่งซี้บ่ล่ะมีมีพิซซามีหยัง
ก๋วยเตี๋ยว แม่นพิซซ่า มีสปาเกตตีสลัดอิหยัง
อืมคันเป็นพวกของหวานก็มีเค้กมีอั่น
มีหมด แต่ว่าสมมุติก่อนนี้มันมีทั้งของหวานทั้งของคาวแต่มีของคาวน้อยกว่าของหวาน
อืม คือมันเป็นอั่นของเล่นนั่นล่ะเอามาเอามาเฮ็ดเองเฮ็ดคือจั่งของเราอั่น
แต่ว่าอันครีมที่โปะไปนี่ก็คือต้องเอาไว้แห้ง
มันเป็นคือกาวนี่ล่ะให้มันแห้งแล้วมันก็สิติดกันมันติดมือเหนียวคือหยังนี่ อืมตกลงแล้วก็คือ
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่า
บ่รู้ว่ามันจับได้บ่
อืมจับได้จับไปแล้วก็ไปล้างมือตั่ว
แม่น
ส่ำนี้แหละอืมนั่นล่ะยังเล่นของเล่นอยู่คือเก่า บ่มีนำเขาดอกผู้บ่าวหั้น มักเล่นของเล่น ไปได้มาเห็นของเล่นอันนี้ล่ะที่หนูอยากได้อันนี้ล่ะอยากได้บ่ให้ซื้อก็บ่เมือบ้าน
แม่น
ซื้อจนได้
เอาเงินเจ้าของซื้อ
ซื้อจนได้ ซื้อซื้อแล้วค่อยเมือบ้านได้ยิ้ม
งามบ่เค้กเนาะทุกคน
<laughs>
ข้างบนนะบ่แย่เลยเด้ ข้างๆนี่ คือปัญหา บางเม็ดอันนี้ก็ติดกระดาษเปียก
เบิ่งดู เขา
แอนเค้กหนูความ
ขอโทษ
เค้ก เค้ก
ไม่ได้คิดอะไรอยู่แม่ขอโทษ
เค้กหน้าเบี้ยว
แม่ขอโทษแม่ขอโทษเอ้า แม่ขอโทษขอโทษไปพอ จบจบเราไปตากให้มันแห้งได้แล้วจักหน่อยมัน จักหน่อยมันสิพังมันสิแห้งพัง พังกว่าเก่าเอ้า
สตรอเบอรี่ดู
อืม เออสวัสดีได้แล้วหัวจนไห หัวจนไห
คัน
สวัสดีจ้า
วันนี้จ้ะ
จ้าอืมเล่นของเล่นปานเด็กน้อยนี่ล่ะก็แม่สิว่า
เค้กก็ควมอีกว่า